สวัสดีครับต่อไปท่านจะได้พบกับการแสดงเต้นโฟเวอร์เพลงของนักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษามหาวิทยาล,ลัยราชบัณฑิอย์ชั้นปีที่2ห้งองสองในเพลงดุมฟอหล่อเฟียวต่อไปขอเชิญรับชมเลยครับ วัดโดดคนตีพี ใส่ถึงแต่ปากอยชวบนเน้องาหายใจไม่ทันโสด้นเกิดไปแล้วอยกนักเียน้ายไปเชื่อมาสามบิขอรับประกันเด็กปรนกันไม่ดีางไม่เชดจไม่ตัยงจะไม่จะไปหายจะไหล่นจะไม่เป็นสกอยไม่ถอะไ่กอนจะไม่มองระวังเรื่องขอพดไวแอวอยแม่มันกวนชาวบ้านขอควดแหวนไปว้านบนใส่องทัาแหวนปากแดงดึงสกอยเขี่ยขาดว่ายวายปาดเปียวฟิา มีผมคนเดียวหรือมรอจริง Oh. <laughs>